ธรรมดาเรา
เดิมแหละ
เมื่ออิ่มแล้วก็ ต้องง่วงธรรมดา สวัสดีค่ะ ถึงหน้าค่ะ จะห้า เมื่อคืนวานดึก จ้าพักผ่อนได้จ้ะ ว่างวันไหนก็ดูวันไหนไม่ว่างก็ไม่ต้องดู ตลกตอนจับหมา สวัสดีแม่ไพลินจ้า ดูทุกวันเลยจ้าขอบคุณหัวใจสีส้มจ้า วันนี้สักห้าแดงก็เอาละ แม่ง่วงแล้วเนี่ยเมื่อคืนสนุกค่ะ ง่วงอะเบื่อนั่งรถเมื่อย แต่ไม่นั่งก็รู้จะไม่รู้จะทำยังไง สวัสดีคุณหญิงค่ะ เพราะดึกไม่ได้เคยเส้นเลือดอ๋อนอนค่ะจะให้อันตรายขนาดนั้นเลยค่ะ สวัสดีคุณไก่ค่ะสวัสดีค่ะ ว้าวขอบคุณของฝันส่งได้รีบส่งกันเร็วรีบส่งกันเร็ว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  ของฝันส่งได้รีบส่งกันเร็ว ขอจะพาติดกันเลยใช่ ขอบคุณหัวใจสีส้มจากอาจารย์มอสค่ะ หมาออกกำลังกายในตัวใช่สวัสดี ค่ะครัวภูอิง ดูทุกวัน ดูมั่งหลับมั่ง <laughs> ขอบคุณของฝันจ้ะโอ้ช่วงนี้ส่งของฝันได้รีบเร็วเร็วเร็วรีบเลยพวกเราเขาไม่จำกัดรีบเลยรีบเลยค่ะ รีบกันเลยนะพวกเรา ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า เปิดแต่ไม่ได้ดู ลิเกดูคนมาดูย้อนหลังจ้าก็ยังดีที่ยังเปิดจ้า สวัสดีหกร้อยเก้าคนค่ะขอบคุณทีมขอจอขอใจนะคะ นอนดึกมาสอง ม้าชวนมีลูกแล้วแม่เหรอ แม่ไม่ได้ดูเลย ดูได้ครึ่งเรื่องต้องไปทำงานแต่เช้าจ้าฮะ เข้าใจจ้า อากาศร้อนเนี่ยถ้าไม่ร้อนจะลงไปนั่งข้างล่างโอ้โหร้อนมาก สวัสดีแม่ประนอมจ้า จ้า ว่าโอ้ พรุ่งนี้เขาขายเก้าอี้ไหมคะไม่ทราบค่ะเรื่องเก้าอี้เนี่ยไม่ต้องถามแม่ใหม่เลยเพราะแม่ใหม่ก็ไม่เคยถามวัดเวลารับงานเนี่ยเราจะไม่เคยถามวัดขายเก้าอี้เท่าไหร่คะจะได้บอกมือไม่เคยเลยแม่ใหม่ไม่ทราบเลยค่ะติดต่อหน้างานเลยยังวันเนี้ยคนก็ทักมาถามเขาขายเก้าอี้ไหมคะบอกไม่ทราบเลยค่ะเขาก็ขายทุกที่เราไปหน้างานเขาขายแล้วก็ซื้อดูฟรีแล้วก็สบายไปอีกอย่าง ขอบคุณหนึ่งแดงนี่นี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวเขาบอกแล้วนะคะขายครับ ตัวเท่าไหร่รู้แล้วบอกเขาเลยค่ะ คุณ คุณคนนี้เขารู้ อ่ะบอกพวกเลยค่ะว่าเขาขายราคาเท่าไหร่ นางปีสโล <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนเรื่องก็ได้ ตัวไหนคะ น่าจะสองร้อยหนึ่งร้อยประมาณนี้แม่เอาเหรอ นี่ขายปีก่อนดูวันนี้คืนนี้จะได้ไปอีกค่ะ หนูก็ไปซื้อหน้างาน <coughs> มาเลยจ้าเราก็ทำบุญกันทางวัดไปนะคะเขาเก็บเก้าอี้เขาก็ให้วัดนั่นแหละเราก็เหมือนได้บุญทำบุญคนละใบสองใบคนละแดงสองแดงก็ได้บุญค่ะหวัดดียายแตนจ้าหวัดดีคุณวัฒนาค่ะ